ตั้งใจฟังธรรมนะ ฟังธรรมแล้วก็น้อมไปพิจารณา ธรรมที่เราฟังเนี่ยนะ พิจารณาแล้วนะ นำไปปฏิบัติ แล้วเรามาฟังใหม่ เราจะมีความเข้าใจ นะที่ลึกซึ้ง มากกว่าเดิม ผู้พูดก็เอาใจพูด ผู้ฟังก็เอาใจฟัง ธรรมเนี่ยมันออกจากใจนะ นะเมื่อ พูดออกมาจากใจ ผู้ฟังก็เอาใจทำมันก็สอดรับกัน สิ่งที่ฟังนั้น นะ มันอาจจะรับรู้ โดยสมมติ แต่บางครั้งถ้าเป็น ธรรมที่มันเข้าถึงใจทั้งสองฝ่ายทั้งผู้พูดและผู้ฟัง มันไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่พูดไปนั้นพูดอะไร แต่เมื่อฟังเสร็จแล้ว จิตของผู้ฟัง มีความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานใจ ในฟังที่ได้ สดับตัดฟัง ถามว่าขณะนั้นรู้อะไร ไม่รู้หรอก เพราะมันเข้าถึงใจ เข้าถึงใจผู้รู้ ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอยู่เสมอ ฟังธรรมเมื่อเข้าใจในเบื้องต้น เราฟังแล้วไม่เข้าใจ ไม่มีสมมติอธิบาย แต่จิตมันซึ้งเข้าไปในจิตในใจของผู้ฟัง ความอิ่มเอิบเบิกบานใจมันเกิดขึ้น เมื่อน้อมมาพิจารณาโดยใช้ความคิดนึกปรุงแต่ง ในสิ่งที่เราฟังไปแล้ว มันก็เกิดความเข้าใจ ละเอียด อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน นะฟังธรรมให้มันเข้าถึงธรรม ฟังธรรมให้มันเข้าถึงใจเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็มี นักภาวนาที่เริ่มต้น มีคำถาม ว่า ปฏิบัติไปแล้วมันได้อะไร เพราะมีความรู้สึกว่าปฏิบัติไปแล้วจิตมันไม่เห็นสงบ นะมีแต่ความคิดนึกปรุงแต่ง ทำมาเกิดความรู้สึก ท้อแท้ นะ ไม่อยากที่จะปฏิบัติ นะ และที่ว่าการปฏิบัติให้ได้สมาธิเพียงแค่ งูแลบลิ้น หรือว่าแค่ ฟ้าแลบนี่มันมีอานิสงส์มากมายจริงหรือ ครูบาอาจารย์หลายรูปท่านพูดอย่างนั้น จิตสงบเพียงแค่งูแลบลิ้น หรือเพียงแค่ฟ้าแลบฟ้าร้องก็มีอานิสงส์มากมาย ตรงนี้มันจริงหรือ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ให้เข้าถึงเราจะรู้ได้อย่างไร ธรรมะของพระเจ้าเป็นด้วยเหตุด้วยผล พระองค์ชี้ ทางเดินแค่นั้นเอง บอกแนวทางปฏิบัติ เมื่อมีผู้มาปฏิบัติตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้ สักวันหนึ่งเราก็จะไม่สงสัยในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสสอน หลวงพ่อก็เลยบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วมันได้ทั้งนั้นแหละ อย่าคิดว่ามันไม่ได้อะไร อย่างน้อยที่สุดมันก็เห็นกิเลสตัณหาในใจของเรา แต่ก่อนเราไม่เคยเห็นตัวนี้ พอ แต่ก่อนเราก็คิดว่าจิตของเรามันสงบ แต่พอมานั่งสมาธิทำไมมันคิดฟุ้งซ่านมากมายเหลือเกิน เห็นในขณะที่นั่งสมาธิ นะเห็นความจริงในขณะที่ เราไม่ได้เคลื่อนไหวเราไม่ได้ทำงานเรานั่งอยู่เฉยๆนะเห็นความคิดนึกปรุงแต่ง ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก่อนเราเคยเห็นไหมล่ะ เราไม่เคยเห็นเลย แม้ตัวเราเองเราก็ว่าเราดีอยู่ เราก็ไม่เคยเห็นความชั่วของตัวเอง แต่พอมาปฏิบัติแล้วอยู่ภายใต้กรอบของศีล ทำไมมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำไมมันเลวเหลือเกิน ความคิดนึกปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้น มีแต่เรื่องไม่ดี คนเราเนี่ยเห็นความผิดของตนเองเห็นความไม่ดีของตนเอง นี่ว่ามันใช้ได้นะ แต่ก่อนมันไม่เคยเห็นเนี่ย แต่พอเรามาปฏิบัติแล้ว นะเราเห็นความไม่ดีเห็นความคิดนึกปรุงแต่ง ที่มันมีอยู่ตลอดเวลา จะว่าไม่ดีได้อย่างไร พอมาปฏิบัติเราก็เริ่มเรียนรู้ นะเห็นถึงความจริงว่าจิตใจของเราเป็นยังไง พอนั่งนานไปเจ็บปวดบอก ไม่อยากจะนั่งเลย นะ ก็ถูกแล้วนะพระพุทธองค์ให้เรานั่งเฉยๆอย่างเงี้ย เพราะให้เห็นเวทนา ให้เห็นความจริงของสังขารร่างกายนี้ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้มานั่ง ร่างกายพอมันเจ็บปวดนิดนึงเราก็เปลี่ยนอิริยาบถ นี่แหละ การเปลี่ยนแปลงอิริยาบถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขวางกั้น ความจริง อ่า อ่า ความจริงคืออะไร อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่พอเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหว เราก็เห็นความจริงของร่างกายว่ามันทำไมมันเจ็บมันปวด ปวดแข้งปวดขาเหลือเกิน อันนี้ร่างกายเนี่ยมันสอนเราให้เห็นถึงความจริง แล้วจะว่าการปฏิบัติธรรมมันไม่ก้าวหน้าได้อย่างไร แต่ก่อนเราไม่เคยเห็น แต่พอมาเห็นเวทนานะที่เกิดขึ้นในร่างกายเรา แต่เราไม่ได้น้อมมาพิจารณาแค่นั้นเอง ธรรมะของพระเจ้า นะ ถ้า ยังไม่ได้น้อมมาพิจารณาลงที่ใจของเจ้าของ สิ่งเหล่านั้นยังเป็นธรรมปลอม ยังเป็นธรรมะจอมปลอม ยังไม่ใช่ของจริง แต่ถ้าเรานั่งนานไปมันเจ็บมันปวดแล้วเราก็สอนจิตสอนใจว่าร่างกายนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลย มันไม่ได้มี ความสุขอย่างที่เราคิด นะมันมีความจริงคือว่ามันมีทุกขเวทนา มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเห็นอย่างนี้สอนจิตสอนใจจิตเราก็จะปล่อยวาง ความยึดในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา ว่าเป็นของที่มันมีแต่ความสุข นี่พอมานั่งอย่างนี้หลวงพ่อบอกเอ้ามันได้นะเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ พออธิบายให้โยมเข้าใจ โยมก็เลยถึงบางอ้อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้างั้นก็น้อมมาพิจารณาบ่อยๆสิ พอทุกขเวทนามันเกิดขึ้นจากการที่เรานั่งนาน เราไม่ได้เคลื่อนไหว เพราะปกติเราเคลื่อนไหวพอเคลื่อนไหวปุ๊บทุกข์มันหายตลอดเลยพอหลังจะเกิดปุ๊บเราเปลี่ยนอิริยาบถมันหายไปเลย นี่เรามานั่งสมาธินานๆเนี่ยมันเกิดทุกขเวทนาขึ้น ก็ ให้เห็นถึงความเป็นจริง น้อมพิจารณาสอนจิตเราอยู่ตลอดเวลา จิตนี้จะวางความยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายนี้เป็นของของเราเป็นของที่ว่ามันเป็นของดีพูดง่ายๆ มันมีแต่ความสุข เอ่อเราอยากได้อะไรอยากจะกินอะไร เอ่อมันก็ได้กิน นะอยากจะเสพกามก็ได้เสพกาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นโอ้เราได้สัมผัสอยู่ตลอดเวลา แต่ความจริงเราสัมผัสสิ่งที่มันเป็นจอมปลอม สิ่งที่มันหลอกเราอยู่ตลอดเวลา ความสุขจริงๆแล้วมันสุขจริงหรือ แต่ที่นี่เราไม่ได้น้อมพิจารณา มันเลยยังไม่เป็นธรรมที่เข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของเรา เราต้องการให้ธรรมะ เข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของเราต้องน้อมมาพิจารณาที่กายที่ใจของเรา ให้เห็นถึงความเป็นจริง นี่ อีกอันหนึ่งนะว่าสมาธิ ที่มันเป็นเพียงแค่สงบชั่วครู่ชั่วยามมันมีอานิสงส์จริงหรือ นะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราจะรู้ได้อย่างไร เราก็ลองนั่งไปสิ สักวันหนึ่งถ้าหากว่าจิตเราก็ถึงความสงบ ในสมาธิอย่างแท้จริงแล้ว เราจะไม่สงสัยในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านพร่ำสอน สงบเพียงแค่ช่วงงูแลบลิ้นมีอานิสงส์มากมายขนาดไหน เราจะเข้าใจได้ทันทีเลย แต่นี่เรายังไม่สงบ ถ้าสงบสิ เราก็จะเข้าใจทันทีว่า สิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่าสุขที่เปรียบเทียบกับความสงบนั้นมันไม่มีแล้ว แต่จิตใจที่เราสงบตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว นะมันมีความสุขมากมาย เพราะอะไรลองพิจารณาเปรียบเทียบดูให้ดีว่าวันวันหนึ่งจิตใจเรามีแต่ความดิ้นรน มีแต่ความบีบคั้น มีแต่การแสวงหา และในสิ่งที่โลกเขาว่ามันมี แสวงหาอยู่ตลอดเวลาพอไม่ได้เราก็ทุกข์ นะพอใจสงบปั๊บมันหยุดแสวงหา มันหยุดไขว่คว้า นะแล้วมันจะเอาทุกข์ที่ไหนล่ะ เหมือนว่าเราอยู่ได้อย่างอิสระ เมื่อเราหยุดแสวงหาหยุดไขว่คว้า ในสิ่งที่โลกเขาว่ามี ซึ่งความจริงแล้วมันไม่มี พอหยุดแล้ว นะมันก็เป็นจิตที่อิสระ นะอิสระจากสิ่งภายนอก อิสระจากสิ่งต่างๆ แต่ที่มัน มากระทบเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ความจริงมันกระทบแล้วมันก็หายไป เหมือนคลื่น ที่ว่า ในทะเลมหาสมุทร คลื่นก็ถาโถมเข้าสู่ชายฝั่ง พอมาถึงชายฝั่งคลื่นนั้นก็สลายหายไป คลื่นลูกใหม่ก็ปรากฏขึ้นเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่ง พอถึงชายฝั่งก็สลายหายไป ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ให้มันเป็นเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข หมายความว่าอิสระ ทุกวันนี้เราอยู่ได้ความสุขจากสิ่งที่เป็นสิ่งปรุงแต่ง ปรุงแต่งจากภายนอกทั้งหมดเลย ที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเรา นะแล้วก็ให้ได้อย่างที่มันต้องการเราก็เลยว่าสิ่งนั้น มันทำให้เรามีความสุข แต่พอ สิ่งนั้นมันเริ่มชำรุดเริ่มเสียเริ่มพังใจเราก็ทุกข์แล้ว นะ แล้วก็ลองพิจารณาดูดีว่าสิ่งที่ว่าเรามี สิ่งที่ว่าเราได้มันได้จริงหรือเปล่า เหมือนเรา มีรถยนต์คันหนึ่ง จากรถคันใหม่ป้ายแดง พอใช้วันแรกมันเสื่อมทันทีเลย วันที่สองนะ วันที่สามอาจจะมีการชำรุดเสียหายสตาร์ทไม่ติด วันที่สี่ที่ห้ายางอาจจะแบนก็ได้ถ้าไปเหยียบตะปู ไปไม่ได้อีก นะเราก็มาน้อมมาพิจารณาถึงความจริงนี่ เอ๊ะรถยนต์เนี่ยขนาดใหม่มันยังเสื่อมอยู่ตลอดเวลา มันยังสูญเสียหายอยู่ตลอดเวลา นะแล้วกายเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับรถยนต์ เออมันก็ของเราใช้มากันตั้งนานแล้ว นะสิบปียี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปี บางทีเป็นร้อยปีมันจะไม่เสื่อมได้ไง นี่เรียกว่าการน้อมจากภายนอก มาพิจารณาสู่ลงที่กายที่ใจของเราอยู่ตลอดเวลา จะทำให้จิตของเราคลายความยึดมั่นถือมั่นในกายและจิต กายจิตคืออะไรขันธ์ห้า ขันธ์ห้า รูปก็คือกาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออาการของจิต รับรู้ได้ที่จิตแต่มันเกิดที่กายผ่านทางกาย ก็น้อมมาสอนจิตสอนใจบ่อยๆ ทุกวันทุกวัน จิตเราก็จะค่อยเริ่มปล่อยเริ่มวาง นี่ ให้เป็นคำถามที่ญาติโยมถามวันนี้ แล้วก็มีถามอีกเอ๊ะปฏิบัติไปแล้ว มันต้องสำเร็จขั้นนู้นขั้นนี้ เออแล้วมันยังไง หลวงพ่อบอกว่าเออการปฏิบัติธรรมจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติเพื่อที่จะสำเร็จขั้นใด ท่านให้ปฏิบัติไปเพื่อความปล่อยวาง เพราะใครปฏิบัติไปแล้วมันได้มันถึง มันผิดหมดอะ ปฏิบัติไปแล้วมันไม่ได้อะไรหรอก ถ้ามันได้แสดงว่ามันเพิ่มขึ้น ทุกวันนี้เรามี กิเลสตัณหา สมมติว่ามีเท่ากับร้อยส่วน พอปฏิบัติแล้วมันเป็นนู่นเป็นนี่ สำเร็จขั้นนู้นขั้นนี้จากกิเลสตัณหาร้อยส่วนเพิ่มมาเป็นอีกสิบส่วนยี่สิบส่วน กลายเป็นร้อยกว่า โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะท่านที่ปฏิบัติไป นะ ไปสำคัญมั่นหมายว่าตัวเองได้ตัวเองถึงอะไรนะผิดหมด นะปฏิบัติแล้วไม่ต้องได้อะไรหรอก ไม่ต้องถึงอะไรหรอกไม่ต้องเป็นอะไรหรอก ปฏิบัติแล้วมีความรู้สึกว่าจิตเราปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น พออะไรมากระทบ มันสามารถรู้เท่ารู้ทัน แต่สิ่งที่มากระทบไม่ไปตาม อารมณ์ของกิเลสตัณหา แม้ความคิดนึกปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่ไปคิดต่อไม่ไปปรุงต่อ นะเวทนาที่มันเกิดขึ้น นะมันก็ไม่ไปสำคัญมั่นหมายอะไรความสุขที่เกิดขึ้นก็ไม่ติดสุข ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ไปยึดว่าทุกข์นั้นเป็นเรา อันนี้ตรงนี้ต่างหาก ตาเห็นรูปก็เพียงแต่ว่าอ๋อตาเห็นรูปก็เพียงแต่ว่าเห็น หูได้ยินก็เพียงแต่สักว่าจมูกได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้นรับรสก็สักแต่ว่ารับรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็สักแต่ว่า เนี่ยการปฏิบัติมันเป็นเพื่ออย่างนี้ เพื่อความปล่อยความวางความรู้เท่ารู้ทันในกิเลสตัณหาที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ซึ่งมันมีตลอดเวลา เพราะการกระทบ ทางทวารทั้งห้า มันมีอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แม้แต่จิตนี้ความคิดนึกปรุงแต่งมันก็คิดนึกปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ร่างกายนี้ถ้าว่าไปแล้วมันมีความเสื่อมความแตกดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ความเจ็บความปวดที่มันเกิดขึ้นเรานั่งนานมันมีเวทนาอยู่ตลอด ยืนก็มีเวทนาจะเดินก็มีเวทนาแต่เราไม่เคยสังเกต เราไม่เคยน้อมมาพิจารณา ธรรมะพุทธเจ้า มันต้องใช้การสังเกต เรียกว่าปัญญาใคร่ครวญถี่ถ้วนด้วยเหตุด้วยผล ท่านสอนจากสิ่งที่ภายนอกซะก่อน นะให้ละเอียดภายนอกซะก่อน ละเอียดอย่างไรพระองค์จึงตรัส วางกำหนดกฎเกณฑ์ว่า ถ้าฆราวาสญาติโยมนะให้มันละเอียดในกรอบของศีลห้า กรอบของศีลแปด กรอบของศีลสิบ ถ้าเป็นนักบวช ท่านวางให้มันละเอียดขึ้นอีก นะเพื่อให้เรามี สติมีความใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผล จึงวางกรอบของศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับพระเรา ที่บวชเข้ามา ถามว่าทำไมมันเยอะแยะจัง ก็เพื่อที่จะฝึกเราให้เป็นคนละเอียด นะฝึกเราให้มีสติสัมปชัญญะ อ่าปัญศีลพระพุทธเจ้า แต่ท่านบัญญัติไว้เอาเริ่มต้นจากศีลห้า ใครรักษาได้หมดคนนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญา ศีลเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญา เรามีปัญญาในการที่จะแยกแยะในการที่จะรักษา จนรักษาศีลนั้นเป็นปกตินั่นแหละเป็นผู้มีปัญญา เราอย่าไปสำคัญมั่นหมายไปตีความว่าการรักษาศีลห้า เราเข่งเหลือเกิน อันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ นะ จะทำอะไรก็คอยระวังแม้แต่การเดินก็ต้องคอยยกก้าวย่างที่ทีละขาทีละข้าง อย่างช้าๆกว่าไปเหยียบมด เหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อย อันนั้นเป็นศีลของคนโง่ นะที่ว่ายึดศีลเป็นสรณะ แต่วันวันหนึ่งก็มีแต่ความ ตั้งใจที่จะรักษาศีล ไม่ว่าความผิดปกติมันเกิดขึ้น ศีลนั่นคือความปกติ ถ้าใครเข้าถึงศีลคนนั้นเป็นปกติปกติด้วยกาย ด้วยคำพูด นะด้วยความคิดนึกปรุงแต่งปกติหมดเลย แต่ก็ปรากฏว่าคนที่เคร่งครัดในศีลมันผิดปกติซะแล้ว โอ้โหมัน เกิดความบีบคั้นในการรักษามีความตั้งใจมากมีความระแวดระวังมากเลยไม่ต้องทำมาหากินอะไรนั่นเป็นการปฏิบัติแบบคนที่ขาดปัญญา ผู้มีปัญญารักษาศีลจึงจะทำให้กายวาจาใจปกติ แต่เพราะการที่จะปกติได้ต้องเป็นผู้สังเกต ต้องเป็นผู้ใคร่ครวญ ด้วยเหตุด้วยผล นะอะไรที่มัน เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆท่านเหล่านี้จะไม่มองข้ามไป เหมือนงานภายนอก เราเช็ดโต๊ะ เรากวาดพื้น นะ มันก็จะมีแต่ความสะอาด ไม่บกพร่อง ท่านจะกวาดพื้นในห้อง นะแต่เราคิดว่าจะกวาดเฉพาะพื้น นะใต้โต๊ะใต้ เก้าอี้ใต้อะไรท่านก็ต้องกวาดด้วย นะมันถึงจะสะอาด นี่เป็นการฝึกทำงานให้มีความละเอียด ให้ปัญญามันละเอียดขึ้นจากปัญญานอกมันจะไปสู่ปัญญาใน ทำให้เรามีปัญญาในการที่จะรักษา เพราะคนที่รักษาศีลเป็นปกติ เพราะว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา นะเป็นผู้ที่มีสมาธิ แต่เพราะศีลสมาธิปัญญา เมื่อเป็นถึงความเป็นปกตินั้นแล้วเป็นสิ่งเดียวกันแยกกันไม่ออก จะบอกว่าเรามารักษาศีลตัวหนึ่ง เราจะมาทำสมาธิให้เกิดขึ้น เราจะมาใช้ปัญญา ในการประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ มันเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นสิ่งเดียวกันแยกกันไม่ออกนั่นแหละคือความเป็นปกติ เนี่ย ที่ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะก็ต้องมาใช้ การสังเกต การใช้ปัญญาใคร่ครวญจากภายนอกมาสู่ภายใน ฝึกให้เป็นนิสัยเราอย่ามองข้ามสิ่งเล็กสิ่งน้อย นะจะมองข้ามสิ่งเล็กสิ่งน้อยนะ จะมองข้ามไปนะ คิดว่าละเลยนะเหมือนศีลของพระเช่นเดียวกันแต่ว่าข้อนี้ไม่สำคัญไม่ทำ เเดี๋ยวก็ปลงอาบัติได้ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าเราทำซ้ำทำซ้ำความผิดมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะปลงหลุดได้อย่างไร เหมือนกับแผลเล็กๆน้อยๆสะกิดทุกวันสะกิดทุกวันเชื้อโรคมันเข้า จากแผลเล็กแผลน้อยกลายเป็นแผลใหญ่ แผลใหญ่ท้ายสุดโดนตัดแขนตัดขา อย่าว่าของเล็กของน้อยมองข้ามสิ่งเล็กน้อยไม่ได้ ให้ความสำคัญเพราะ นั่นแหละคือตัวปัญญานอกจะมาอบรมปัญญาในทำให้เกิดธรรมที่เกิดขึ้นในจิต นะธรรมเนี่ยมันต้องมาประดิษฐานอยู่ในจิต คือว่ามันต้องน้อมมาพิจารณาน้อมพิจารณาปุ๊บมันเข้าไปอยู่ในจิตในใจแล้วนั่นแหละที่ว่าธรรมนั้นจึงจะมาเป็นธรรมแท้เป็นธรรมจริงธรรมจากสมมติ นะภายนอก เรียกว่าคำสอนก็ดี คำที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศก็ดีที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ก็ดี นะ จะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่น้อมเข้ามา สู่ใจของเราให้มันมาประดิษฐานในใจธรรมเหล่านั้นเป็นของปลอมทั้งหมดเลยยังไม่ใช่ของจริง นี่ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็ปฏิบัติ อย่าไปหวังอะไรให้ทำไปเรื่อย ให้สำรวจดูศีลของเราเสมอว่าศีลของเรามีครบข้อไหนมันขาดตกบกพร่องก็ทำให้สมบูรณ์ นะรักษากายรักษาวาจา รักษาจิตใจของเราด้วยสติ จะรักษาได้และรักษาด้วยสติด้วยการควบคุม จิตของเจ้าของควบคุมกายเจ้าของควบคุมบังคับฝืน นี่คืออาการของสติทำให้เกิดความเป็นปกติเราจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ได้เกิดความจากความตั้งใจ มันเป็นอัตโนมัตินั่นแหละ เจ้าศีลก็จะเป็นศีลอัตโนมัติ เพราะว่าเกิดจากสติปัญญาอัตโนมัติซะแล้ว แต่มันก็เลยทำให้ปกติปกติอะไรคือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติก็คือธรรมะ ให้เราเข้าใจนี่ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นะทำไปเพียรใช้ความภาคความเพียร อาศัยความภาคความเพียรแต่อย่าอยาก อย่าอยากทำอย่าเอากิเลสตัณหามาปฏิบัติให้เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยทำได้ตลอดเวลา นะจะทำอะไรก็เป็นธรรมทั้งหมดจะกวาดใบไม้ก็เป็นธรรม จะนั่งขี้นั่งเยี่ยวก็เป็นธรรม นะจะเดินเหินก็เป็นธรรม ให้มีสติควบคุม นะภายใต้กรอบของศีลนั่นแหละคือผู้ประพฤติธรรม วางกรอบของศีลเป็นเป็นหลักพื้นฐานซะก่อน แล้วควบคุมให้ กายวาจาใจของเราไปละเมิดศีลห้า นั่นแหละมันทำจะค่อยๆปรากฏขึ้นทีละเล็กทีละน้อย นะจนมันเป็นปกติจึงมีความไม่มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ปฏิบัติอะไร ถ้าเราปฏิบัติไปถึงจุดนั้นนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือการที่เราไม่ได้ต้องปฏิบัติอะไรเลย ไม่มีความตั้งใจปฏิบัติเพราะมันเป็นของมันเอง นะเพราะมันเป็นปกติ นะเหมือนว่าศีลห้าที่เรารักษามันเป็นปกติก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ปฏิบัติศีลก็คือปฏิบัติธรรมเพราะคำว่าศีลก็คือศีลธรรม แต่เรามาแยกศีลออกจากธรรมนั่นเองคำว่าศีลก็คือศีลธรรม ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย แต่ว่ามันเป็นไม่ธรรมชาติเพราะอะไรมันมีตัวเราเข้าไปบังคับเข้าไปควบคุม เข้าไปสำคัญมั่นหมาย นะก็เลยสิ่งต่างๆก็เลยไม่เป็นธรรมชาติ เพราะไปอยู่ภายใต้กฎ ของการบังคับทั้งหมด นะวันนี้ก็ พูดธรรมะพอท่านทั้งหลายน้อมไปพิจารณานะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะ